สวัสดีสมาชิกนะครับ ช่องฮานอยรวยด้วยกันนะครับ วันนี้มาในคลิป รัฐบาลนะครับ รัฐบาลนะครับอ่านะครับ จะเป็นตัวเลขที่ร้านร้านขายลอตเตอรี่แถวบ้านนะครับ ก็ก็เข้าทุกงวดเลยนะครับ แต่เลขมันเยอะหน่อยนะครับ ก็ดูดูสนุกนะครับ ดูสนุก นะครับ ดูสนุกก็เลือกกันไปนะครับ ตามชอบใจนะครับ สองหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ทันก็ย้อนดูแล้วแคปมานะครับอ่าอันนี้ งวดที่แล้วก็เข้าสามตัวนะครับวันนี้ก็เก้าห้าสามนะครับ นะครับก็พามานะครับเป็นเลขที่ติดอยู่ในร้านนะครับ ชื่อร้านจำเนียนนะครับ ร้านดังอยู่นะครับ แต่ร้านที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ แถวบ้าน ที่ทำงานผมด้วยนะครับนี่ก็เป็นยอดกฐินนะครับสามห้าสามนี่ ก็ล่างนะครับ เน้นเป็นล่างนะครับสามห้าแปดนะครับก็ตรงกันอยู่นะครับก็สวย เดลินิวก็รูดสี่รูดสามนะข้างล่างเราก็ให้อยู่แล้วนะครับรูดสามนะรูดห้ารูดแปดกันงวดนี้เน้นสามกับ เน้นสามกับห้านะล่างนะ อันนี้ก็ใครเนี่ย หกศูนย์หกสี่ มีศูนย์มานะครับ น่าจะเป็นบนนะ แม่นขั้นเทพก็รูดสี่ น่าจะเข้าบนนะล่างน่าจะเป็นสามนะ ล่างมีเลขคี่นะครับหนึ่งปีเต็มหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะอันนี้ก็ดูเพลินๆไปนะครับ ไปส่องเลขชาวบ้านครับ สองสามสองห้าสองเก้ามีสามมีห้าก็สวยอยู่นะครับ อ๋ออันนี้นะครับก็สี่เจ็ดเนื่องมาจากอ่า ที่มันออกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็ต่อมาเจ็ดสามแล้วก็น่าจะเป็นเจ็ดสี่นะครับ ครับเมื่อที่แล้วก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับ เจ็ดหนึ่งมาแล้วเจ็ดสองเจ็ดสามมาแล้วก็เจ็ดสี่เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็ซอกาวนะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับไม่ได้เข้าทุกงวดนะงวดที่แล้วเข้าอยู่นะ แล้วก็สามห้าสามชนอีกแล้วนะน่าสนใจนะครับตัวนี้ อันนี้แนวทาง นะครับ ก็อันนี้เฮียนันอะไรนะครับก็เน้นหนึ่งเก้านะ กฐินสามารถจะเป็นเลขกฐินนะครับอ่านะครับก็ แปดหนึ่งนะครับก็เน้นเป็นล่างไปนะห้าหนึ่งนะครับ สองสามสองสี่สามเจ็ดสี่เจ็ด วันที่แล้วเข้าสามเจ็ดไงวันนี้สามหกสี่หก สามเก้าสี่เก้านะครับสามเก้าหน้าล่างนะให้อยู่นะครับสามเก้าเก้าสาม ก็สูตรเดิมนั่นแหละครับก็งวดที่แล้วออกเก้าห้าใช่ไหมอ่า สามห้าแปดนะ แค่นี้อยู่ มีในอยู่ในชุมชนนะลองกดดูได้นะครับ ในเจาะ คุณปู่ร้อยสี่นี่น่าจะไปซื้อสามตัวท้ายอะไรประมาณนั้นนะ สองสี่แปดแปดอ่านะครับ แปดแปด